สกลนคร ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนบ้านยางโล้น เจริญราษฎร์ไพบูลย์ตำบลโคกภูอำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร ในปีพุทธศักราช 2562 จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา ตำบลกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ในปีพุทธศักราช 2565 ผลการเรียนเฉลี่ย 3.45 ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2 แผนการเรียนวิทย์คณิต ตำบลกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร คุณครูประจำชั้น นางสาวสิริยาพรพรหมดิเรก ผลการเรียนเฉลี่ย 3.71 ประวัติด้านกีฬา ปีพุทธศักราช 2566 ได้แชมป์ฟุตบอลรายการ U18 สกลนครลีก ปีพุทธศักราช 2567 ได้รับรางวัลอันดับที่ 4 รายการฟุตบอลไพรมิเตอร์ อายุไม่เกิน 18 ปี ปีพุทธศักราช
นักกีฬา ขวาหัน